สวัสดีค่ะ ช่องอ้อยท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่กินกันจัง เริ่มถาดละ 19 บาทนะคะ อันนี้เรายังไม่เคยมาทานที่สาขานี้นะคะ อันนี้เป็นสาขาบางขุนนนท์ เปิดนี่นะคะ 16 ปิดตอนตี 2เราก็เข้าไปทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง 19 บาท อ๋อ ก็มีหลายอย่างนะคะ โอเค เราไปดูกันดีกว่าเราจะทานอะไร เราเคยมาทานแล้วครั้งหนึ่งนานมากแล้วค่ะ อันนี้เขาทำร้านใหม่ยังไม่เคยมาเลย โอเค เข้าไปกันเลยค่ะ เราก็คนเดียวก็ทานได้นะจ๊ะ โอเค สวัสดีค่ะ ค่ะ ท่านเดียวค่ะ ที่เดียว โอเค ตรงนี้นะคะ นี่โต๊ะของเรา โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาสั่งอาหารกันนะคะ เมื่อกี้เข้ามาน้องบอกให้สั่งออนไลน์ ยังไม่เคยทำอ่ะ ทำยังไงอ่ะ ยังไม่เคยทานอ่ะ แต่สั่งออนไลน์ สั่งไงวะ เอาแล้ว เดี๋ยวเรียกน้องเขามาถามก่อนนะคะ ว่ามันจะยังไงต่อไป สักครู่ค่ะ จะบอกว่าเรามาทานครั้งแรกที่เป็นแบบสั่งออนไลน์นะคะ เข้าไปในไลน์ค่ะ แล้วก็จิ้ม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  อะไรประมาณเนี้ย น้ำสีอะไรเนี่ย โอเค ก็จะประมาณ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้น้องก็มาสอนอยู่ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราอยากลองค่ะ <laughs> โอเค เราจะบอกว่าเราสั่งทั้ง 19 บาท แล้วก็ไม่ 19 บาทนะคะ จริงเขามี 3 อย่าง แต่เราสั่งมา 2 อย่าง เป็นน้ำจิ้มประมาณน้ำจิ้มซุกี้อะไรประมาณนี้ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ เดี๋ยวเราดูนะจ๊ะว่ามาแล้วจะกี่บาททั้งหมด โอ้โห สั่งมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ก็มีหมู มีมาม่า มีนี่ แล้วก็มี โอเค แต่เขายังไม่ได้บอกราคานะคะ โอเค ลุย ลุยเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทานเลยนะจ๊ะ แล้วมาดูว่ามันทั้งหมดกี่บาทจ้า เราจะบอกว่าเพื่อนๆก็มาทานกันได้นะจ๊ะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ค่ะ อิ่มแล้วจ้า อันนี้ก็มีน้ำจิ้ม3อย่างนะคะ ร้านก็อยู่เนี่ยค่ะ นี่เราก็จะขึ้น กินกันจัง ไม่มีขั้นต่ำสั่งเท่าไหร่ก็ได้จ้ะ โอเค บ๊ายบายก่อนนะคะเพื่อนๆ อิ่มแล้วจะกลับบ้านค่ะ เพื่อนๆผ่านมาสี่แยกบางขุนนนท์ก็ได้นะคะ 19 บาท มีจริงจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ